อรุณสวัสดิ์ทุกท่านตื่นมาดูคลิปผมด้วยนะครับ วันนี้พบดิวเช่นเคยนะครับผมเกม Roblox ทางด้านของ Dragon Ball Rage นะครับผมก็เป็น map แนวฟาร์มแนวต่อสู้นะครับ โดยที่มาจากอนิเมะทางด้านของ Dragon Ball นะผู้ชมอนิเมะสุดโด่งดังของเรา ก็ map นี้นะครับได้ทำการนำ Dragon Ball นะครับมาเป็นเกมแนวฟาร์มมาแบบฆ่าอะไรนะจากการบอสแล้วก็ฟาร์มพลังของเราครับเพื่ออัปเกรดพลังร่างต่างๆของเราคุณผู้ชมอ่ะคือแนวเกมประมาณนี้เป็นเกมแนวฟาร์มแนว simulator อ่ะ แต่แนว simulator ว่าจำลองเออก็เกมแนวฟาร์มคุณผู้ชมแนวฟาร์มกดคลิกกดอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมอ่ะ โดยทางด้านของ map นี้นะครับ ก็จะมีวิธีการฟาร์มง่ายๆอยู่ สี่ อย่างนะครับ จะเรียกไงดี เป็นค่าพลังของเรากันเป็น stat ในเรื่องฟาร์มนะ จะมีอ่ะ อ่า อะไรนะ อ่าว่องไวอ่ะเรียกความไวคุณผู้ชมอ่านมาไปเลยนะ เอ่อผมลืม ไม่ไม่ได้อ่านคำนี้แน่นอนเรียกคำนี้แหละแล้วก็มี attack คุณผู้ชมพลังการโจมตี defense พลังเอ่อความถึกแล้วก็ไคนะครับ ก็คือเนี่ย energy ของเราเอง ก็คือพวกนี้นะครับเราสามารถหาได้และสามารถฝึกฝนได้นั่นเองคุณผู้ชม แล้วถามว่าเราฝึกฝนไปทำอะไรนะคุณผู้ชม เราฝึกฝนไปเพื่ออ่าปลดล็อกทางด้านของพลังคุณผู้ชมอ่าโดยพลังอยู่ใน Open อยู่ในเมนูนะครับคุณผู้ชมอ่าเราต้อง Open เมนูก่อนนะครับ นี่ ก็ถ้าสมมติว่าปกตินะครับ เราเข้ามาเกมครั้งแรกแล้ว Open เมนูมันก็จะอยู่หน้าอ่าโปรไฟล์ของเราคุณผู้ชมอ่ากดไปตรง skill นี้ครับนี่ นี่คือพลังที่เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ โดยจะใช้พลังที่เราไปต้องไปฝึกมา พวกการอ่า rebirth มีการเกิดใหม่ผู้ชมเขาเรียกว่าเซนไข่เออเรียกว่าเซนไข่แล้วกัน การเกิดใหม่ผู้ชมนี่ก็จะมี stat บอกนะครับว่าต้องใช้พลังอะไรถึงจะปลดล็อกท่านี้ได้ถึงต้องใช้พลังอะไรปลดล็อกร่างร่างนี้ได้นะครับผู้ชมอ่า ส่วนวิธีการฟาร์มนะครับ ก็มีปุ่มง่ายๆที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมก็มี อ่าสามปุ่มสามปุ่มคุณผู้ชมมีปุ่ม Q ผู้ชมกดปุ่ม Q นะครับมันกดไข่อย่างนี้ยิงปิ้ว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 หนีลากเมาส์ไปทั่วเลยคุณผู้ชมนี่ก็จะเพิ่มไข่นี้เพิ่มนี่เพิ่มเพิ่มตรงนี้ ส่วนทางด้านของกด E นะครับ E ก็จะเป็นการต่อยก็จะเพิ่ม attack แล้วก็เพิ่มอ่าไอความว่องไวหน่อยนึงนะครับ ก็คือจะได้ attack มากกว่าว่องไว อาจจะบอกว่าอ่ะ ถ้ามันต่อยครั้งหนึ่ง attack ได้มันร้อยหนึ่ง อ่าไอ ความว่องไวก็น่าจะได้สักห้าสิบผู้ชมน่าจะเป็นครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่งอ่า ต่อมาครับเป็นกดตัว R ผู้ชมนี่จะเป็นการเอาเอาพลังยัดใส่ยัดใส่ตัวเองแต่เราไม่เสียเลือดนะคือเราแค่แบบว่าเอาพลังบอลยัดยัดใส่ตัวเองคุณผู้ชมอ่าไม่ได้เป็นอย่างนี้ ซึ่งเราก็จะได้ defense เยอะแล้วก็จะได้ใครมาด้วยนิดหน่อยคุณผู้ชมก็เท่ากับไอ้ โจมตีคุณผู้ชมอ่าส่วนถามว่าเราอยากหาของไอ้ว่องไวทำยังไงคุณผู้ชมเราแค่บินแล้วก็บินสุดเนี้ย บินนี้ก็ได้คุณผู้ชม เนี่ยเป็นการเร่งความไวเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนี่มันก็จะขึ้นต้องต้องต้องอย่างนี้เรื่อยๆคุณผู้ชมนี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฟาร์มคร่าวๆนะครับ อ่าส่วนตัว C กด G ตัว C กดชาร์จนะ กดชาร์จคุณผู้ชม แล้วก็มีอะไรอีก มี เดี๋ยวนะผมดูก่อนนี่ เออ หรือไม่ก็ถ้าฟังผมไม่เข้าใจก็มาดูตรง control ได้คุณผู้ชมนี่ กดมาตรง Open Menu นะครับ แล้วกดไปตรง Help นะครับจุดนี้ก็จะมีแบบปุ่ม control ว่าเออเล่นยังไงเมาส์คีย์บอร์ด ส่วนนี้ how to play นี่คุณผู้ชมนี่ อ่า how to play ของเขาก็ได้ ก็คือฝึกฝน stat ของคุณนะครับ ด้วยหมัดด้วยไข่แบบด้วยการฝึกร่างกายแล้วก็บินให้เร็วขึ้น เพื่อ unlock ร่างใหม่ๆ skill ใหม่ๆ แล้วก็โวใหม่ๆคุณผู้ชม เซนไคก็คือเซนไค boost นะครับ เมื่อคุณมี stat ที่มากพอคุณสามารถฝึกต่อได้ ก็คือมันจะพอ boost แล้วมันจะฝึกง่ายขึ้นแหละไงครับคุณผู้ชม แล้วก็จะปลดล็อกร่างใหม่ๆด้วย ประมาณนี้วิธีการเล่นนะ how to play คร่าวๆเลย อืม อันนี้ก็จะเป็น control นะ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะมี X lock on lock on นะคุณผู้ชม lock on แล้วก็ C charge นะคุณผู้ชม กด B นะครับ แปลงร่างนาน กด N quick quick transform ครับ แปลงร่างเร็ว แล้วก็ V เป็นอะไรนะ ออร่าเหรอ อ๋อ V ปิดออร่าคุณผู้ชม V ปิดออร่า โอเค กด space bar สองครั้งเป็นการบินคุณผู้ชม กด shift อันนี้เป็นบินเร็ว สกอร์ สกอเตอร์ สเกลเตอร์ อันนี้เครื่องวัดพลังคุณผู้ชม แต่ต้องเติม Robux มั้ง กด M ในการเปิดปิดเมนู อ่า K ในการฟิวชั่น แต่ยังไม่มีคุณผู้ชม แล้วก็ P นะครับ P ซ่อนนี้ อ๋อ มันซ่อนนี้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ ว้าว เฮ้ย เออ มันซ่อนได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ ว้าว สุดเจ๋งคุณผู้ชม แล้วผมเปิดตอนแรกเปิดถ้าสวย เอาใหม่ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นอันใหม่ อัน อันเปิด อันเปิด อันแรกใหม่ เดี๋ยวผม คุณผู้ชมจะได้เห็นอันใหม่มันที่สวยกว่านี้ โอเค ไม่เป็นไร อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ control คร่าวๆนะครับผู้ชม อ่า ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงทางด้านของโปรไฟล์ผู้ชมนี่ โปรไฟล์ก็จะมีสามเมนูย่อยไปนะครับ ก็จะมี C Deck C Deck อ่า multiple ใช่ไหม multiple multiple แล้วก็ อ่า stat นะครับ ก็คือ C Deck นะครับ ก็จะเป็นแบบพวกข้อมูลของบอส ว่าในเกมนี้บอสอะไรบ้าง แล้วบอสตัวอะไร drop ตัวอะไรบ้างนี่คือนี่ ก็จะมีบอกว่าฆ่าไปกี่ครั้ง level power เท่าไหร่ อัตราการ drop แล้วก็ได้เงินเท่าไหร่ผู้ชมนี่ เออ พูดถึงเกมนี้นะครับ ใช้เงินเป็นเหรียญ เซนีนนะครับ ใช่ไหมซีนีนซีนิตเออ น่าจะเงินอย่างนั้นแหละผู้ชม อ่า ซึ่งบอสนะครับ ก็จะมีเอ่อกี่ตัวไม่รู้สิบกว่าตัวมั้ง โดยที่อยู่แต่ละสามตามสถานที่เป็นโวเป็นโวไปนะครับ บางโวก็บางตัวอยู่โวเดียวกัน บางตัวก็อยู่คนละโวผู้ชม อ่า แล้วก็มีทางด้านของ multiple นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น stat ของเรา ว่าอันนี้นะ ความชำนาญคูณสอง เงินที่ได้คูณหนึ่ง ส่วนนี้คือสองจุดสี่สี่นะครับ คือมันมาจากที่ว่าผมไปเซ็นใครผู้ชมผมไปเนี่ยเซ็นใคร อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น stat นะครับ เป็นเวลารวมได้ทั้งหมดฆ่าคนมีกี่คน อ่า จอยตามเพื่อนกี่คน ใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่ แล้วก็ login ติดต่อเนื่องกันเท่าไหร่ แล้วก็ login สูงสุดนะครับ ประมาณนี้สำหรับโปรไฟล์ ส่วน skill ก็ ก็เป็น skill คุณผู้ชม มี energy ครับ พวกปล่อยพลังพวกอะไรอย่างนี้ มี combat นะครับ เป็นการต่อสู้ใช้หมัด แล้วก็มีโหมดนะครับ ก็คือร่างนั่นเอง พวกการแปลงร่าง แล้วก็ special อันนี้ก็จะเป็นการฟิวชั่น แต่ต้องไปตีบอสนะ อ่ะ ต่อมาก็เป็นกระเป๋า inventory กับ item นะครับ อันนี้ผมยังไม่มีอะไรเพราะอธิบายอะไรไม่ได้ อันนี้ก็เป็น shop ร้านค้า นี่ ส่วนนี้คือเซนไคนะครับ ก็คือการกลายคือการวิวัฒนาร่างนี่ผู้ชม นี่ มันมีโบนัส training ก็คือจะ มันก็คือการที่ว่าเรา rebirth แหละผู้ชม มันเหมือนเกมมืออะ rebirth แล้วจะฝึกง่ายขึ้น จะฝึกได้เร็วขึ้น แต่การ rebirth ขั้นต่อไปก็จะยากขึ้น เพราะว่ามันเพิ่มระดับเข้าไปชมอ่ะ อันนี้ผมก็ต่อไปก็เซนไคเก้าแล้ว อ่า แล้วก็จะมีโวผู้ชมนี่ แต่ละโวนะครับ ถามว่ามีไว้ทำไม มีไว้ตรงนี้คือ stat boost นี่ผู้ชม นี่ ตรง stat boost มันต่างกันตรงที่ stat boost ถ้าโลกนะครับ stat boost คือคูณหนึ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเราไปอ่าไอที่นี่ก็คูณหนึ่งทุกอย่างใช่ไหม แต่ถ้าเราไปทำ chamber คือไอห้องกาลเวลาผู้ชม นี่คูณทุกอย่างคูณสองผู้ชม ถือว่าดีขึ้นมากๆแต่มันจะมีขั้นบอกครับว่าเราต้องเซ็นใครเท่าไหร่ถึงจะสามารถไปโวนั้นโวนี้ได้นะครับ อ่า ต่อมาก็ Hell ครับนรกนี่ก็จะคูณ defense คูณสี่ไปเลยเยอะมากแต่ลบ อ่ะไอว่องไวกับการโจมตี ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เพิ่มไข่ แล้วก็นี่ดาวท่านบิว เหมือนกับนี้ใช่ไหมนี่ ต่างกันนิดหน่อย แล้วก็มีนี่ผู้ชม ไออะไรนะ Gravity Chamber ห้อง ห้องแรงโน้มถ่วงผู้ชมนี่ บวกการเคลื่อนที่เยอะมากแล้วก็ต่อยเยอะมากผู้ชมนี่ อ่า แล้วก็มีปาร์ตี้ผู้ชมเราสามารถสร้างปาร์ตี้แล้วก็จอยกับเพื่อนแล้วก็แบบว่าร่วมมือกันได้จอยหรือจะไม่แน่ใจว่าพลังน่าจะแบ่งไม่แบ่งผู้ชม น่าจะของใครของมันนะแต่แบบสร้างปาร์ตี้ร่วมมือกันได้เฉยผมคิดว่านะ แล้วก็อืม setting นิดหน่อยคุณผู้ชมอ่าก็มันนี้ครับสำหรับหน้าเมนูไม่มีอะไรมาก ส่วนเอ๊ะนายอะไรเนี่ยนายจะเอาหรือ นายจะเอาเหรอเพื่อน ออกเกมเลยเอ็นเอาออกเกมเลยคุณผู้ชมผมก็จะเอาเลยโอเค ก็อันนี้จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆทั้งหรือทั้งหมดเลยไหมเนี่ยผมพูดทั้งหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยไม่ยังยังไม่หมดเอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดขอเติมนิดนึงคุณผู้ชม ทางด้านของโหมดนะครับ ก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกนะครับแยกย่อยที่ผมหมายถึงก็คือมี material นะครับเอ๊ะใช่ไหม material เหรอใช่ไหม material หรือ material หรือ material ไม่รู้อาจจะใช่สักอัน มันก็คือค่าความชำนาญนะคุณผู้ชมก็คือยิ่งเราใช้ร่างนี้บ่อยๆนะครับ ค่าความชำนาญก็จะเพิ่มขึ้นนี่ มันจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเองเลย ยิ่งเราแบบชำนาญมากขึ้นเราก็ยิ่งใช้ร่างอัปเกรดเนี่ยสมมติสมมติใช้ไคโอเคนนะสมมติไคโอเคนกดไคโอเคนกด B แล้วกันแปลงร่างนานไคโอเคนอันนี้ขั้นแรกคุณผู้ชมขั้นแรกอ่าแล้วก็ถ้าเราจะกลับไปขั้นต่อไปคุณผู้ชม เออ นี่ขั้นต่อไปอีกสองขั้นสองนะครับ กดไป มันก็จะแบบว่าออร่าก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงคุณผู้ชมก็คือ ก็แบบออร่าร่างแรกๆมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชมนี่เออแล้วก็เห็นผลนอกจากที่ว่ามันจะเพิ่มออร่าก็คือเพิ่ม stat ด้วยคุณผู้ชมนี่โดยแบบแต่ละโหมดนะครับจะแบบคูณ defense กับคูณ strength นะครับแต่ไม่คูณ training นะ training คือต้องเติมนะ <laughs> ไอ้ร่างอ่ะ อืมซึ่งก็จะตามดับคุณผู้ชมนี่เช่นไคโอเคนคูณถ้าเป็นไอความชำนาญอันแรกก็คูณ ศูนย์จุดห้า ความชำนาญที่สองคูณสองความชำนาญที่สาม สองจุดห้า อันที่สี่คูณสามเนี่ยครับแล้วก็ร่างอื่นก็คูณแตกต่างกันไปนะครับแต่ยิ่งไกลยิ่งเยอะแน่นอนอ่า นี่ความแตกต่างก็จะต่างไปเรื่อยลองสามารถมาดูได้ว่ามันต่างยังไงนี่อันนี้ไคโอเคนคูณเท่าไหร่นะไม่รู้แต่น่าเยอะกว่าเมื่อกี้ อืมหรือว่ามันเหมือนเดิมก็ไม่รู้ผมหรือว่ามันเหมือนเดิมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคแผนที่สี่เพื่อนให้ผู้ชมดูแค่อันนี้แหละไคโอเคน ไปผู้ชม ก็ไม่ค่อยต่างนะครับถ้าที่ผมดูใช่ไหมแต่รู้สึกว่าออร่ามันจะเยอะๆขึ้นหน่อย มันจะแบบดูคุมตัวมิวอะไรเยอะกว่าประมาณนี้ผู้ชมอืม คงประมาณนี้แหละ อ่า ประมาณนี้นะครับส่วนอะไรกันหมดแล้วยัง หมดแล้วมั้งเพราะว่า skill นี้คุณผู้ชมได้ใส่เป็นคุณผู้ชมก็คือกด equip ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอ่ามี equip all ได้ใส่ได้ทั้งหมด แล้วก็มีของแน่ๆหน่อยนะครับอ่า ก็ คร่าวๆประมาณนี้ผมไม่รู้ว่าคร่าวหรือมันลึกไปหรือเปล่าผมไม่รู้ ก็ต้องขออภัยหรือว่าตรงไหนก็บอกผมได้นะครับถ้าผมบอกผิด ส่วน อีกวิธีหนึ่ง ผมควรบอกอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการหาเงินนะคุณผู้ชม วิธีการหาเงินนะครับก็ง่ายๆเลยไปฆ่ามอน นั่นแหละแต่นี่ดัมมี่นะนี้คือฆ่าฆ่าเราไม่ได้เลย เราต้องไปฆ่ามอนผู้ชมซึ่งมอนที่อยู่โลกแรกก็ เอ่อมันอยู่ไหนนี่แหละผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้แต่ผมคิดว่า มันมันลอยอยู่มันชอบบินลอยอยู่อันคนหรือว่า อันคนหรือใคร อ๋ออันนั้นคนโอเคเซนใครสี่เก้าสี่หกเนี่ยไม่ยุ่งเซนใครเซนใครเยอะอย่างนี้แสดงว่าเขาเก่งเขาฟาร์มมาเยอะคุณผู้ชม มันจะมีที่หนึ่งนั่นปะใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละคุณผู้ชม เนี่ยมันจะมีแบบพวกปีศาจพวกอะไรนี้ลอยได้คุณผู้ชมมันจะเป็นตัวนี้มันตัวนี้ไปดูซีเด็กนี่ จำจันเดอร์แมน พับต้องนี่คุณผู้ชม จักรแมนอ่านะครับเป็นกลุ่มของจังโก้ ไม่ใช่จันจินโก้จินคงนั่นแหละ ผมฆ่าไปแล้วสิบห้าตัวผู้ชมโดยก็จะมี stat power นะครับก็คือพลังอย่างต่ำสามหมื่นนะที่จะสามารถจัดการได้แล้วก็ drop stat drop ก็คือให้ stat ด้วยผู้ชมเออใช่ใช่ stat drop ก็คือการที่ว่าใช้ค่า stat เพิ่มด้วยนะครับถ้าเราฆ่ามันตัวหนึ่งก็ให้ทีละหมื่นโอ้แล้วก็ให้เงินอยู่ที่เจ็ดบาทถึงสามสิบสี่บาท ก็น้อยอยู่ <laughs> แต่มันก็ง่ายเนาะนี่ เอาละ บอลเจงกี้ ตายซะ ปิ้ว โอ้ผมลืมกายร่างก็ว่าอยู่ แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่ง บิ๊กแบง attack ผมลืมกลายร่างแล้วกลายเป็นร่างไคโอเคนด้วย มันไม่ค่อยแรงผมก็ยังไม่ตีไม่ตาย แป๊บหนึ่งนะ กลายเป็นนี่กันเพราะว่าผมอยากฟาร์มไอ้ค่าความชำนาญของทังคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวแปลงร่างทังให้ดูไหนๆก็เรียกมาละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดนี้แหละ อ่ะสามสองหนึ่ง โคตรเท่คุณผู้ชมเขาทำแอนิเมชันสวยมากเลยคุณผู้ชมสวยโคตรสวยสุด เนี่ยคุณผู้ชมเมื่อกี้จะได้เงินอยู่เดี๋ยวนะนี่ Big Bang Attack นี่ได้เงินยี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมแล้วก็ได้สแตมป์เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นนี่คือวิธีการหาเงินคร่าวๆอย่างนี้แหละ อ่ามีอะไรอีกไหมอืมเรื่องการเปลี่ยนโวแล้วกัน เปลี่ยนโว เปลี่ยนโวเปลี่ยนโวอ่ะเดี๋ยวสอนเรื่องการเปลี่ยนโวเปลี่ยนโวนะครับก็ โวปกติเราจะไปได้แค่โลกกับอันนี้คุณผู้ชมแต่เราต้องเซ็นใครก่อนนะถึงเราจะสามารถไปโลกอื่นได้พอเซ็นใครแล้วมันจะเล่นง่ายขึ้นแหละ ซึ่ง ผมจะเลือกไปสักโวให้ผมจะเลือกโว ผมจะเลือกโว บิวบิลุสแพนแล้วกันโลดาวคอบิวนะครับเพราะว่า อะไรนะคือผมจะไปฟาร์มพอดี เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมว้าไปดูแป๊บนึงนะ รอดูก่อนคุณผู้ชมเออเราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้นะคุณผู้ชมว่าเราจะเลือกเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับโอ้อะภาพกำลังโหลด <laughs> ภาพกำลังโหลดคุณผู้ชมตัวมาแล้วภาพยังภาพมาแล้วแต่ตัวไม่โหลดโอเค อ่ะนี่คุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นดาวคอบิวคุณผู้ชมนี่ว้าวเท่มากเหมือนเราอยู่ชั้นบนเนี่ยนะเพราะว่ามันมีชั้นล่างด้วยคุณผู้ชม ใช่มีสองชั้น เป็นต้นไม้โรคเอ้ยไม่มันลอยอยู่มันต่ำไปโอเค อันนี้ก็จะเป็นการวาร์ปเข้านะครับ ก็ผมคิดว่าคงโอ้มีคน join party อ่ะผมจอยแล้วกัน ซื้อ นี่คุณผู้ชมนี้อ้าว ซึ่งการเข้าปาร์ตี้มันได้เลยนะผมจำผมก็ไม่แน่ใจกันว่ามันได้ยังไง train ให้กันเหรอ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะมันมันก็ของใครของมันหรือเปล่าผมไม่รู้แต่เออแต่มันเห็นสมาชิกใช่มันเห็นสมาชิกว่าใครอยู่ไหนโอเค คุณผู้ชมก็คงมีประมาณนี้เลยมั้งสำหรับการเล่นเกม Dragon Ball Rage นะครับก็ประมาณนี้ครับมาแนะนำเกมที่ใครว่างๆสายฟาร์มก็มาเล่นได้คุณผู้ชม ถ้าใครชอบ Dragon Ball นี่คือแบบยิ่งชอบเลยมาเก็บร่างมาเก็บพลังสู้กับบอสเก็บท่าคุณผู้ชมก็ดีนะครับผมว่าดีใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องเรานะครับผมก็ใครอยากผมทำคอนเทนต์แนวอื่นทำเกมอื่นทำอะไรยังไงอยากปรับปรุงอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time every day ครับผม บาย.